ซื้อหนึ่งแถมซื้อหนึ่งแถม และนี่คือกล้องติดรถยนต์ทรงกระจกที่คุ้มที่สุดแห่งปี 2024 กับสุดยอดนวัตกรรมการรองรับการบันทึก 2 กล้องหน้าหลังพร้อมกัน ความคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน คมชัดเห็นครบทุกรายละเอียด จอแสดงผลด้านซ้ายขนาด 4.5 นิ้วเห็นชัดไม่รบกวนสายตา เลนส์ด้านขวาปรับมุมมองการบันทึกได้กว้างกว่า มาพร้อมดีไซน์บางเบากว่าเดิมถึง 3 เท่า ไม่ลดคุณภาพกระจกเดิม AXON VectorII สะดวกชัดปลอดภัยให้หลักฐานคุณได้ทุกเหตุการณ์ จะซื้อกล้องติดรถยนต์ทั้งที ยุคนี้ต้องเลือกกล้องที่รองรับการใช้งานเหมาะกับประเทศไทย เพราะกล้องรุ่นทั่วไปมีหน้าจอด้านขวาทำให้รบกวนสายตา หลอกตาเมื่อมองดูรถด้านหลัง แถมเลนส์กล้องด้านซ้ายทำให้มุมมองการบันทึกแคบ และก็ปรับมุมมองการบันทึกได้ไม่ตรงกับหน้ารถ แล้วคุณจะซื้อไปให้เสียเงินเปล่าๆทำไม ต้องนี่เลย สุดยอดการออกแบบจอซ้ายเลนส์ขวาที่พัฒนามาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะไม่รบกวนสายตา เห็นทุกมุมมองครอบคลุมกว่า ให้ความคมชัดระดับ Full HD Plus ชัดแบบสุดๆ ภาพสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน เห็นป้ายทะเบียนแบบชัดแจ๋ว มืดเมื่อไหร่กล้องปรับแสงให้อัตโนมัติ มีแค่แบรนด์ Axon ที่ให้มาทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังในราคาแค่หลักร้อย ปรับหมุนเลนส์ให้เข้ากับหน้ารถของคุณได้ทุกรุ่น เก็บถนนได้ครบทั้ง 4 เลน ช่วยให้การขับขี่มั่นใจได้อย่างแน่นอนค่ะ และที่เจ๋งที่สุดก็คือสามารถเชื่อมต่อกับรถได้ทุกรุ่น สามารถรองรับสายกล้องยาวสูงสุดถึง 6 เมตร กันน้ำกันฝนติดตั้งนอกตัวรถได้ มาพร้อมไฟ LED 4 ดวงในตัวเอง สว่างไม่ง้อใครในเวลากลางคืน และที่สำคัญสามารถจำไฟเป็นจอมองถอยหลัง พร้อมเส้นช่วยถอยได้อีกด้วย หมดห่วงมุมบอดเวลาถอยหลัง หมดห่วงเรื่องเฉี่ยวชนเสากำแพงไปได้เลย ดูภาพย้อนหลังได้ทันทีด้วยฟังก์ชัน Quick Check เช็คภาพย้อนหลังได้ทันทีเมื่อเกิดอุบัติเหตุภายใน 3 วิ แค่เพียงกดปุ่มที่ 2 จากซ้ายมือเพียง 2 ครั้ง ก็สามารถดูภาพย้อนหลังได้ทันทีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง สามารถเช็คหลักฐานสำคัญได้แบบง่ายๆ ได้ทันเวลาแน่นอนค่ะ AXON VectorII ออกแบบให้ทนความร้อน และน้ำหนักเบาแค่ 195 กรัมทำให้เมื่อครอบทับจะไม่ส่งผลต่อกระจกมองหลังเดิม แตกต่างจากกล้องทรงกระจกทั่วไปในท้องตลาดที่เป็นขอบหนาและน้ำหนักเยอะ พอใช้ไปได้ไม่นานทำให้คอกระจกถูกรั้งและถูกดึง เกิดปัญหามุมกระจกขยับเอง และด้วยดีไซน์ที่ออกแบบมาใหม่เพื่อคุณโดยเฉพาะ สามารถมองกระจกหลังได้กว้างขึ้นถึง 2 เท่า หมดห่วงเพราะใช้แทนกระจกเดิมได้เลย ส่วนเรื่องการติดตั้งทำได้ง่ายๆเพียง 1. เสียบการ์ดลงในช่องด้านบน 2. ครอบทับกับกระจกเดิม และปรับมุมที่คุณต้องการ 3. เสียบสายชาร์จที่จุดบุหรี่ เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้ทันที AXON VectorII พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วในราคา 1,690 บาท แต่สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้น จัดตอนนี้รับไปเลยซื้อหนึ่งแถม Micro SD card 32 กิกพร้อมใช้งานทันที ผ้าไมโครไฟเบอร์อย่างดี ฟองน้ำล้างรถ แชมพูล้างรถดีวัน กล้องหลังกันน้ำและสายยาว 6 เมตร สามารถใช้ได้กับรถทุกรุ่นไปอีก สั่งซื้อตอนนี้ รับประกัน 2 ปีเต็มจากแบรนด์ Axon รับของก่อนจ่ายเงินทีหลัง มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย สนใจสั่งซื้อคลิกลิงก์ที่แนบมาได้เลยค่ะ ถ้าเป็นเรื่องกล้องติดรถที่คุ้มค่าที่สุดต้องแบรนด์ Axon มั่นใจด้วยการรับประกัน 2 ปีเต็ม เรื่องกล้องติดรถต้องที่นี่ที่เดียว